สวัสดีค่ะเพื่อนๆชวนเพื่อนแชร์วันนี้จะมาแนะนำการทำเฉาก๊วยนะคะ ซึ่งใช้เฉาก๊วยแบบสำเร็จรูปนะคะ ทำออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใส่ชานมนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆได้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีผงเฉาก๊วยสำเร็จรูปนะคะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า มีแค่นี้เองนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะ จะทำคล้ายๆกับวุ้นนะคะ เริ่มจากเราเทน้ำลงไปแล้วก็เทผงเฉาก๊วยสำเร็จลงไปนะคะ คนให้เฉาก๊วยจมลงไปนะคะ น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นตั้งไฟ สำหรับอัตราส่วนนะคะ ใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตร น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม ผงเฉาก๊วยสำเร็จรูปหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือว่าใครชอบ หวานมากหวานน้อยก็ลดได้เพิ่มได้นะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะยกขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ หมั่นคนนะคะ รอให้ผงเฉาก๊วยสุกนะคะ รอให้เดือดสัก สองสาม นาทีก็เป็นอันสุกนะคะ ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ นำมาเทใส่พิมพ์หรือใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ วางไว้สักพักหนึ่งเฉาก๊วยก็จะเซ็ตตัวเองนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้เลย เฉาก๊วยที่ได้นะคะ แล้วก็นำมาทำเป็น ชาเขียวชานมได้หมดนะคะ ตัวนี้เป็นนมสดเย็นนะคะ เฉาก๊วยที่เราทำจะเป็นแบบนิ่มนะคะ เราสามารถใช้หลอดดูด ดูดได้เลยนะคะ จะนำไปแช่เย็นหรือเติมน้ำแข็งก็ได้นะคะ เทน้ำแข็งใส่ก็อร่อยนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์กดติดตาม แล้วจะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันอีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ